สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านนะครับผมสำหรับประกันสังคมนะครับสำหรับใครที่ติดโควิดนะครับสามารถเบิกค่าใช้จ่ายได้แล้วนะครับผมโดยค่าใช้จ่ายนะครับจะเป็นการชดเชยรายได้ให้กับผู้ที่อยู่ในประกันสังคมนะครับสำหรับใครที่อยู่ในประกันสังคมมาตรา 39 และ 40 นะครับและติดโควิดและกักตัวนะครับก็จะได้เงินชดเชยนะครับโดยผู้ที่อยู่ในมาตรา 39 40 นะครับสามารถดูเงื่อนไขการชดเชยหากติดโควิดว่าจะได้รับวันที่เท่าไหร่นะครับและได้รับเงินเท่าไหร่ต่อวันนะครับผมโดยนะครับคนที่อยู่ในมาตรา 39 นะครับถ้าติดเชื้อโควิดต้องกักตัวได้รับเงินชดเชยวันละ 80 บาทนะครับส่วนมาตรา 40 นี้จะมีอยู่ 3 ทางเลือกนะครับผมโดยมาตรา 39 จะได้รับเงินชดเชยนะครับการขาดรายได้ร้อยละ 50% นะครับโดยคิดจากฐานอัตราการนำส่งเงินสมทบของผู้ประกันตนมาตรา 39 นะครับอยู่ที่ 4,800 บาทนะครับคือจะจ่ายไม่เกิน 90 วันนะครับต่อปีนะครับฉะนั้นการคำนวณก็จะอยู่ที่ 4,800 นะครับหาร 30 วันนะครับค่าจ้างเฉลี่ยจะอยู่ที่ 160 บาทนะครับคูณ 50% ก็จะเท่ากับว่าได้ 80 บาทต่อวันนะครับสำหรับการกักตัวสำหรับผู้ที่ติดโควิดในมาตรา 39 นะครับส่วนมาตรา 40 นั้นนะครับจะมี 3 ทางเลือกนะครับโดยทางเลือกที่ 1 และ 2 นะครับคือถ้าผู้ป่วยนอนในโรงพยาบาลนะครับรักษาตัว 1 วันขึ้นไปจะได้เงินชดเชยนะครับ300ทั้งนี้นะครับสามารถตรวจสอบข้อมูลนะครับทั้งหมดนะครับได้ที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะครับว่าผู้มาตรา 39 40 นะครับได้รับเงินชดเชยอย่างไรเพื่อความถูกต้องอีกทีหนึ่งนะครับสามารถเข้าที่เว็บไซต์ประกันสังคมนะครับแล้วก็เข้าสู่ระบบเพื่อดู มาตรการเยียวยาหรือ ประกันสังคมจ่ายชดเชยให้นะครับสามารถดูได้ที่เว็บไซต์ของประกันสังคมได้เลยนะครับนี่คือข้อมูลล่าสุดที่นำมาฝากกันนะครับขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การติดตามนะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับ